ไพศาลยกพระเจ้าแปรเปรียบเทียบชูวิทย์ปัดรับคำท้าอ้างความต่างศักดิ์คือคนถ่อยใจขลาดไม่กล้าต่อสู้ไพศาลยกเหตุการณ์ในผู้ชนะสิบทิศพระเจ้าแปรปฏิเสธคำท้าชนช้างเจ้าจะเด็ดเปรียบเทียบชูวิทย์ไม่กล้ารับคำท้าปานเทพดีเบตกัญชาชี้คนถ่อยใจขลาดไม่กล้าต่อสู้จึงอ้างเรื่องความต่างศักดิ์หลังจากนายปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัยมหาวิทยาลัยรังสิตได้ท้านายชูวิทย์กมลวิศิษฏ์อดีตนักการเมืองให้มาร่วมดีเบตเรื่องกัญชาบนเวทีเดียวกันเพื่อประโยชน์สาธารณะไม่ควรพูดฝ่ายเดียวแล้วให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนแต่นายชูวิทย์ไม่ยอมรับคำท้าโดยอ้างว่าไม่อยากทะเลาะกับเด็กนั้นล่าสุดวันนี้ สิบสี่ มีนาคมนายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายอดีตกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ไพศาลพืชมงคลว่าเห็นเขาท้าทายกันเรื่องกัญชาแล้วอ้างว่าเรื่องอะไรผู้ใหญ่จะไปทะเลาะกับเด็กทำให้นึกถึงเรื่องผู้ชนะสิบทิศที่เจ้าจะเด็ดนายทหารใหญ่เมืองตองอูยกทัพไปตีเมืองแปรแล้วท้าพระเจ้าแปรชนช้างให้เป็นเกียรติยศไว้ในประวัติศาสตร์พระเจ้าแปรไม่ยอมชนช้างด้วยและรับสั่งว่าเจ้าจะเด็ดแค่เป็นไพร่นายทหารตองอูจะมาท้าพระเจ้าแผ่นดินเมืองแปรซึ่งมีศักดิ์เสมอพระเจ้าตะเบงชเวตี้นั้นไม่ได้เจ้าจะเด็ดยินดำรัสพระเจ้าแปรแล้วก็แก้ว่าอันวิสัยหมากรุกนั้นเมื่ออยู่ในสนามรบคือบนกระดานหมากรุกแล้วแม้ตัวขุนฝ่ายหนึ่งจะทำด้วยทองคำอีกฝ่ายหนึ่งจะทำด้วยไม้ทองหลางก็ย่อมมีศักดิ์เสมอกันแม้แต่คนถ่อยใจขลาดไม่กล้าต่อสู้จึงมาอ้างเรื่องต่างศักดิ์ว่าเป็นขุนไม้ทองหลางและทองคำชนิเป็นโวหารที่ยอดเยี่ยมที่สุดโวหารหนึ่งในประเภทโวหารทั้งสี่และจะได้ชนช้างกันหรือไม่ก็ต้องไปหาอ่านในผู้ชนะสิบทิศล่ะครับ